นะคะ วันนี้ได้ปลาส้มทอด ปลาส้มท่าบ่อศรีสงครามนะคะ นี่ ตัวละสามสิบห้าบาท กับปลาร้าบอง อืม เป็นไง เป็นไง ตัวละสามสิบห้าใหญ่นะ ซื้อมาทอดเอง อืม ไม่มีก้างนะ อืม เปรี้ยวกำลังดี เอามาไว้ข้างนอกหนึ่งวัน กำลังดีเลย อร่อย อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ ใส่กับปลาร้า ปลาร้าสับนะ ปลาร้าบองนะ อืม ผักไม่มี มีแต่แตงกวา อืม อืม กรอบกรอบ กรอบๆฉ่ำๆ ไม่ติดกระทะนะ เอาใบตองห่อ บ่ซั้นก็เอาแป้งโรยจักหน่อย แป้งทอดกรอบ แป้งมัน แป้งหยังก็ได้ แป้งที่เฮ็ดอาหารนะ โรยใส่ปลาให้มัน อั่น เคลือบจักหน่อยแล้วก็เอาลงไปทอดไฟอ่อนๆ มันจะไม่ติดกระทะ บางคนก็ใส่ใบตอง ใบตองก็บ่ติดคือกัน แต่ก่อนเนี่ย เอามาเอามาลงเลย หมุนเอเละ บ่เป็นฮอดโตปลา มันติดกระทะ เอาลงไป อืม หนังกรอบ อืม เปรี้ยวแบบพอดีมาก อืม ของแซ่บนครพนม ปลาส้มท่าบ่อศรีสงครามนะ ใครมาแถวนครพนมอย่าลืมนะแวะอุดหนุนนะ เสียดายวันนี้ไม่มีหอม หอมกระเทียม ทอดใส่ กับบักพริก อืมจังแซ่บ เจียวก่อน เจียวหอมเจียวกระเทียม เจียวพริกก่อนแล้วค่อยเอาเอาปลาลงไปทอดแล้วมันจะหอมแบบ หอมเข้าไปในเนื้อปลาเลยนะกลิ่นหอมอ่ะ อืม แซ่บมากบ๊ายบาย